สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าคนเก่าเขาจะกลับมาไหมค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ The Emperor ค่ะ See you again นะ และอีกใบหนึ่งค่ะ เป็น Three of Cups ค่ะลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เขาจะกลับมาและเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น การกลับมาครั้งนี้จะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles Two of Swords King of Wands และใบสุดท้ายเป็น The Hierophant ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ เขาจะกลับมาในชีวิตคุณค่ะ แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่ลังเลสงสัยกันอยู่ค่ะ ตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะพัฒนาไปเรื่องของการงานหรือว่าให้ที่คำปรึกษากันมากกว่านะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักค่ะ อาจจะยังลังเลอยู่ อาจจะยังไม่ได้คบกันนะคะ กลับมาในชีวิตกันแต่ยังไม่ได้คบกันได้ค่ะภายใน 3 เดือนนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Two of Wands Nine of Swords และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Ace of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขากำลังรอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาในชีวิตเนี่ยค่ะ คุณนะคะต้องเป็นฝ่ายไปง้อไปตื้อเขานะคะ Ace of Cups ขึ้นมาโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คนเก่ากลับมาได้แต่เราต้องเป็นคนง้อนะ ใครเลือกไพ่กองไหนก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ